ฟินน้องแซงฟิน เฮ้ยน้องแซง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง OPPA FINFER นะคะ วันนี้เราก็จะมาแข่งว่ายน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราจะแข่งกัน3ท่านนะคะ ไปกับฟรีสไตล์แล้วก็ไปกับกันเชียง แล้วก็ไปกับกบนะคะ คือ ฟรีสไตล์ที่ผมชนะแล้วนะครับ เหลือกันเชียงกับกบมาดูกันเลยครับ ขนมบอกเพื่อนด้วยนะ
3 2 1
สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาแข่งท่าฟรีสไตล์กันนะทุกคน ฮะกับน้องครับสู้ๆ
3 2 1
ต่อไปนะครับเราจะมาแข่งท่ากบกันนะครับ ผมแพ้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามาดูท่าสุดท้ายกันนะครับ ว่าใครจะชนะครับ ไปดูกันเลย
อ่ะ เตรียมพร้อม3 2 1
ไม่ไหว
อันนี้น้องชนะ ฟิน <laughs> เย่ อ่ะ
ไม่ไหวลูกปวดขา
ฟินฟินฟินเร็วจะไม่แตะอีก โฟกไหวไหม ไม่ไหวพอ ไม่ไหวพอ ฟินน้องแซงฟิน เฮ้ย น้องแซง โอ้โหน้อง